เอารถตู้เข้ามาใหม่ให้ชมนะครับคันนี้เป็นนี่เบาะ V 3แถวนะครับตัวใหญ่เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้วิ่งใช้งานนะบุข้างมาเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับแอร์เดิมนะครับมีหน้าจอนะเกียร์ manual ปี 2017 นะครับเลขไมล์ 102,000 นะครับเสนอขายในราคา 789,000 บาท สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเนทออโต้ครับวันนี้นะครับมีรถตู้ นะครับมารีวิวให้ FC ชม1คันนะครับคันนี้เป็นปี 2017 นะครับเป็นตัวเกียร์ manual นะครับปี 2017 เลขไมล์ 100,000 หลักพัน นะครับ 100,000 หลักพันนะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็นเบาะ VIP นะครับคันนี้ปี 2017 นะครับ ราคา 789,000 บาทนะครับ COMMUTER ปี 17 นะมาพร้อมล้อแม็กนะ4ล้อเลยนะเป็นล้อโครเมียมนะครับรถเป็น standard แท้เดิมโรงงาน นะครับปี 2017 ขายราคาถูกเลยนะ 789,000 บาทนะครับเป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะมีเบาะ VIP ให้ด้านในเรียบร้อยแล้ว นะครับตัวรถเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับปี 2017 แท้ นะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกเดิมนะครับโรงงาน นะครับสีสวยนะครับกระจกแท้ทุกบานนะครับการันตีเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับแล้วก็มีเกียร์ออโต้อีก1คันปี 18 นะครับเดี๋ยวเอาปี 17 รีวิวก่อนนะเผื่อท่านใดกำลังมองหานะเกียร์ manual เบาะ V นะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับสีสันสดใสแบบนี้นะครับรับประกันโครงสร้างนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ รับประกันเครื่องเกียร์1ปี นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับนะมีม่านติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว นะครับคันนี้ก็จะเป็น V ทุกที่นั่งเลยนะครับเป็น VIP ทุกที่นั่งนะครับก็จะเป็นเบาะลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสีครีม นะครับสวยๆ นะครับ นะเบาะก็จะเป็นแบบว่าจริงๆเบาะคล้ายๆทรงเดิมนะแต่เป็นเบาะปั้นแต่ว่าเบาะด้านหลังอะทำใหม่ นะครับ เป็นเบาะตัวใหญ่ นะ3แถว นะครับ คันนี้ก็เป็นรถโครงสร้างเดิม 100% นะครับการันตีเนาะนะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยดูหัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับเป็นอาร์คเดิม นะครับตัวรถไม่พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ รถเดิมๆปี 2017 เลขไมล์ 102,000 นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับเป็นอาร์คเดิมครบนะครับ เดิมครบนะดึงให้ดูอย่างนี้เลยนะตัวรถไม่มีชนแปะนะครับไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาจมน้ำแน่นอน นะครับ นะสวยใส นะครับใครอยากได้รถ TOYOTA COMMUTER เดิมๆนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นรถที่ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำหลังคานะเราทำแต่เบาะนะแล้วข้างหน้าก็มีหน้าจอ Android นะครับมีหน้าจอ Android ให้นะครับแอร์เป็น manual นะครับเกียร์ manual นะครับ นะคันนี้ราคา 789,000 บาทนะครับ789นะครับได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับยางก็เบิกใหม่นะครับยางเบิกใหม่คันนี้ยางปี 22นะยางปี 22นะครับเป็นกู๊ดเยียร์มาพร้อมล้อแม็กดิสเบรกคู่หน้า นะครับล้อแม็กเป็นรุ่นอะไรเนี่ย Extreme นะ Extreme นะล้อใหม่ๆนะครับกับโครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้นะมองเข้าไปเห็นชัดเลย นะครับ รถสวยเนียนมากนะครับรถสวยเนียนมากคันนี้นะ TOYOTA COMMUTER ปี 2017 นะครับนะรถสวยๆดูตัวเบาะดีเป็นตัวใหญ่นะเป็นเบาะตัวใหญ่นะเป็น manual นะครับเป็นเบาะตัวใหญ่3แถว นะครับเป็น3แถว9ที่นั่ง นะครับใครเอาไปวิ่งรับงานสบายเลยคันนี้นะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ตรงกลาง นะครับมีเคาน์เตอร์ตรงกลาง นะ เป็นสีดำนะตัดกับสีเดียวกับตัวเบาะ นะครับรถสวยๆนะครับแอร์เดิมหลังคาเดิม นะครับแอร์เดิมหลังคาเดิม นะฝังวิทยุมาให้แล้วนะครับฝังวิทยุมาให้แล้วซ้ายขวาเลย นะครับฝังวิทยุมาให้ซ้ายขวานะภายในก็จะเป็นแบบนี้นะสวยๆ นะครับคันนี้คือ TOYOTA COMMUTER ปี 2017 ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับบอกเลยว่าฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนสำหรับลูกค้าที่ มีเครดิตนะเกิน1ปีขึ้นไปนะรถตู้ที่เราจัดเต็มได้ นะครับนะรถสวยๆนะใครกำลังมองหาอยู่นะครับเอาไปวิ่งใช้งานได้สบายๆเลย นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับ TOYOTA COMMUTER นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับไม่มีกระทบไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเราการันตีนะเม็ดองเม็ดอาร์ค ครบชัดเจน นะครับด้านบนด้านล่างนะครับ ดูได้ทุกตรงนะครับ รถเดิมนะรางน้ำยังมีเม็ดอาร์คอยู่เลย นะครับด้านหน้าก็เช่นกัน นะครับนี่สวยๆ นะฝากไว้1คันนะครับจริงๆ จะรีวิวคันเดียวแต่ว่าไหนๆก็ออกมาแล้วก็จะถ่ายคู่ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมี ตัวเกียร์ออโต้อีก1คัน นะครับคันนี้กระจกเดิมทุกบานนะครับเป็นรถปี 2017 นะครับคันนี้เบาะ V ตัวใหญ่3แถว นะครับเบาะ V ตัวใหญ่3แถว9ที่นั่ง นะครับทะเบียน2405คันนี้ นะครับใครสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ คันนี้อุปกรณ์ครบนะค่อนข้างครบนะมี ถังดับเพลิงอะไรให้เรียบร้อยนะครับหนีภายในสะอาดนะครับพื้นก็ทำมาใหม่ นะพื้นก็บุมาให้ใหม่แล้ว นะครับ ยกพื้นขึ้นมานะอันนี้ทำมาใหม่นะครับแต่ว่าเบาะหลังสไลด์ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เก็บกระเป๋าได้ถ้าใครเอาไป ขนส่งนะรับส่ง ผู้โดยสารนะตามพัทยาศรีราชาอะไรก็ดีเลยนะครับคันนี้คุ้มๆเพราะว่ามันได้เบาะตัวใหญ่ พอได้เบาะตัวใหญ่ไปเนี่ยสบายเลย นะเอาไป ทำหลังคาเพิ่มหรือไม่ทำก็รับงานได้แล้วนะครับกับรถแบบนี้ นะรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆ นะครับเนี่ยสวยๆนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับราคา 789,000 บาท นะครับราคา 789 นะครับนะลองเลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้เกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual นะครับผมมีให้เลือก2คัน นะจริงๆมีอีกคันหนึ่งแต่ว่าคันหนึ่งมันเป็นรถเดิมหมดเลยนะเบาะผ้า3แถวเบาะผ้า4แถว นะครับ แต่คันนี้ที่เลือกคันนี้เข้ามาเพราะว่ามันเข้ามาใหม่ผมก็เลยเอามาถ่ายก่อนนะเนี่ยเลขไมล์ 104,000 104,200 นะครับรถสวยๆ standard แท้เดิมโรงงาน นะครับโครงสร้างเดิมนะไม่มีชนแปะหน้าซ้ายขวามีหมดนะครับเดิมๆแบบนี้ นะครับ นะดูนี่เลย หัวน็อต ซอกเซิร์กนี่เดิมหมดเลยคันนี้นะครับถือว่าเป็น COMMUTER ที่สมบูรณ์นะครับสำหรับคันนี้ เนาะถ้าใครสนใจนะก็มาดูรถคันจริงทดลองขับได้นะครับที่บริษัท THOR AUTO ได้เลย นะครับหรือโทรเข้ามาก่อนนะ 062-640-7776 นะครับอันนี้เป็นห้องเครื่องของคันนี้เลยนะครับเปิดเลยนะครับดูโครงสร้างนะครับตัว R นะเดิมเม็ดอาร์คเดิม นะครับนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับรอยตรงรอยต่อเดิมหมด นะครับนอกในเดิมหมดนี่นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ราคา 789,000 บาท นะครับท่อแอร์ดูสิใหม่เอี่ยม นะใหม่เอี่ยมกิ๊บเลย นะครับใหม่เอี่ยมกิ๊บเลยนะน้ำยาหล่อเย็นเดิมนะครับสติกเกอร์มอก นะครับใครสนใจนะสำหรับ TOYOTA COMMUTER ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับคันนี้ราคา 789,000 บาทนะครับเป็นเบาะ 3 แถวตัวใหญ่ 9 ที่นั่งพร้อมใช้นะครับไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับขอบคุณครับ